ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผมสุผู้สุคนครับพาหาอยู่หากินอีกคือเก่าพี่น้องครับมากับบรรยากาศเย็นๆนะมื้อนี้อากาศเย็นครับผม มีหมอกลงหน่อยนึงท้องฟ้าก็มืดครึ้มอยู่ครับผมเอาจังใดก็พามาหาเห็ดคือเก่า เมื่อวานนี้ก็มาป่านี่แหละครับพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผมเป็นเห็ดแดงนะบ่รู้ว่ามื้อนี้สิมีบ่พี่น้องครับจังใดก็ติดตามลุ้นนำกันครับผม ไปครับ เห็ดแดง นี่ครับผม หนึ่งดอก อีกดอกหนึ่ง ดอกจูมครับ สามดอก เห็ดอยู่ใต้ใบไม้นะครับหายาก ขึ้นล่าครับ โอ้ย นี่ครับ นี่ได้บ่โอ้เปื่อยครับผม พอได้ สองดอก มีแต่เห็ดแดงครับ นี่ครับ <laughs> มันหาพอเห็น ขึ้นอยู่ใต้ใบตองพุ่นครับ 3 ดอก โอ้อยู่ใต้ใบไม้ครับ ถ้าพวกเคลียร์นี่บ่มีทางเห็นนะครับ 2-3 ดอก เคลียร์เบิ่งอีก ดอกหนึ่ง หายาก ใต้ใบไม้พุ่นครับเห็ดก็ได้ นี่ครับ เคลียร์ออกเบิ่งหนึ่งนี่หมู่หนึ่งครับผมเดี๋ยวลองหาเบิ่งอีกนะบัดทามันมีอีก โอ้เห็ดอยู่ใต้ใบไม้ครับผมสังเกตยาก ต้องเคลียร์เบิ่งไปเรื่อยๆหรือว่าพอดอกหนึงแล้วก็เคลียร์เบิ่งครับผม ใบไม้หลายๆ พอดอกหนึงครับ ใต้ใบไม้นี่ครับ ดอกหนึ่ง คือสิมีดอกเดียว บ่มีหมู่ครับดอก แนมเห็นแดงๆดอกหนึงครับผม แม่น โอ้ยมีหมู่บ่โอ้นี่หมู่มันครับผม นี่สองดอก นี่ดอกหนึ่ง สองดอก ดอกน้อยก็มีอยู่ครับ ดอกเดียว เอานี่ครับ ก็สิพอได้แกงอยู่ครับผมเก็บเล็มๆนะครับเห็ดมันบ่หลาย บรรยากาศก็มืดครึ้มครับผมมื้อนี้ สงสัยฝนที่ตกอีกนะครับ หายางไปเรื่อยๆครับผม เห็ดอย่างอื่นก็บ่ทันได้เห็นครับผม เห็นเห็ดชนิดเดียวครับผมเห็ดแดงน้ำหมาก ดอกหนึ่ง บ่มีหมูครับผม เห็ดแดงน้ำหมาก ดอกใหญ่ดีอยู่ครับ นี่เด็ดดอกหนึ่ง สองดอกครับผม นี่ดอกหนึ่งนะ กำลังงามเลยดอกนี้ นี่ครับ สองดอก สองดอก ใต้ใบไม้พุ่นครับ ครับผมกะมาเบิ่งผลงานครับผมนี่ครับผลงานกะได้แกงหนึงอยู่พี่น้องครับเห็ดมันยังบ่ทันได้ออกครับผมกะมีเพียงชนิดเดียวที่ออกก็คือเห็ด แดงน้ำหมากพี่น้องครับผม นี่ ฝนมันกำลังเพิ่งตกครับผมต้องรออีกจากระยะหนึ่งนะครับป่าส่วนหนึ่งก็ถือไฟไหม้ หม่องไฟบ่ไหม้ก็มีบ่หลายครับผมอันนี้ก็หาจนทั่วละก็ได้ส่ำนี้แหละเมื่อวานนี่ก็ได้หลายกว่านี้อยู่มากันสองคนครับผมมื้อนี้มาผู้เดียว เอาจังใดก็ รอลุ้นรอติดตามครับผมผมก็ที่ย่างออกไปแล้ว ก็เอาไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ